ประเด็นใหญ่ที่สังคมไทยจับตามองหลังจากการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีกัมพูชา นั่นคือขุมทรัพย์ บนพื้นที่ ทับซ้อนทางทะเลจะเอากันอย่างไรครับ
ขุมทรัพย์ใต้ทะเลนะที่เกิดพื้นที่ทับซ้อนอย่างที่พี่โอว่านะครับเรื่องนี้เราเคยพูดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะหลังจากที่คุณมาเนสเนี่ยนะมาเยือนประเทศไทย
ครับ ครับ
และก็นายกรัฐมนตรีเองก็มีธงเรื่องนี้อยู่นะก็บอกว่าตอนนี้เมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาวันวาเลนไทน์เนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีได้ไปพูดงานของสถาบันวิทยาการตลาดทุนหรือวพนเนี่ย
ครับ
บอกว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้เพราะมีขุมทรัพย์มหึมาอยู่ที่นั่น
20 กว่าล้านล้านครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแสดงจุดยืนชัดๆถึงการเดินหน้าในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในงานที่บรรดาผู้ประกอบการทั้งหมดด้านพลังงาน
ครับ ครับ
และด้านอื่นๆของประเทศไทยมารวมตัวอยู่ที่นี่
ครับ รวมด้วยนั่นและก็คนฟังผ่านการถ่ายทอดของ Facebook หรือ YouTube ตางๆเนี่ยรวมทั้งเครือเนชั่นด้วยนะที่ถ่ายทอดเรื่องนี้ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีบอกเรื่องขุมทรัพย์ใต้ทะเลดีกว่าครับ
ครั่บ
กับเรื่องแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดซึ่ง หลายๆท่านก็ติดตามอยู่ก็คือเรื่องของ OCA พื้นที่ทับซ้อน นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าก็มหาศาลขึ้นอยู่กับตัวเลขไหนที่คนพูดกันอาจจะพูดกันถึง20ล้านล้านบาทก็ได้ นะครับแต่เราก็มีปัญหาเรื่องของชายแดนใช่ปัญหาเรื่องเขตแดนอยู่นะครับเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเป็นเรื่องที่หลายๆส่วนให้ความสนใจกันอยู่นะครับผมก็ขอแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนนะครับกับเรื่องของ ขุมทรัพย์ที่อยู่ ใต้ทะเล อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ เราต้อง handle with care นะครับมีการพูดคุยกันนะครับเราก็ยืนยันว่าเราให้ความสำคัญสูงสุดกับเรื่องนี้ แล้วก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็จะพยายาม นำสินทรัพย์ชิ้นนี้ ออกมาใช้โดยเร็วที่สุดนะครับระหว่างการเปลี่ยนผ่านระหว่างพลังงาน brown energy ไปสู่ green energy เพราะยังไงตามทีเราก็ต้องพึ่งแก๊สอยู่ดีนะครับอันนี้เรื่องนี้ก็ขอให้สบายใจว่าเราจะเดินหน้ากันต่อไปนะครับโดยพยายามแยกแยะระหว่างปัญหา พื้นที่ซับซ้อนกับปัญหาเรื่องแบ่งผลประโยชน์นะครับแต่เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่โปร่งใสแล้วก็ ตรวจสอบได้แล้วก็จะส่งผลให้กับเรื่องของ ราคา พลังงานนะครับ
ชัดเจนไหม
มากว่าเนี่ย
มากที่สุด
ถ้าขัดแย้งกันอยู่ไปเรื่องพรมแดนเนี่ยไอ้ผลประโยชน์ใต้ทะเลที่จะนำมาใช้นะมันก็หายไป20ล้านล้านบาทที่ประเมินนะ
ครับ
ซึ่ง อันนี้จะส่งผลผมขยายความต่อนะแปลว่าถ้าเราไม่เอามาเราซื้อนำเข้าจากตะวันออกกลางเนี่ยราคามันก็แพง
ราคามันก็แพงครับ
ไอ้ที่คนบ่นกันเรื่องค่าไฟแพงก็ต้องรับแพงต่อไป
ก็ต้องรับ ถูกต้องครับ
นะถ้าเราตรงนี้กำหนดราคาเองได้
หนึ่งอยู่พื้นที่เราการขนส่งเรา
ครับ ถูกต้อง ไม่ต้องอิงราคาสิงคโปร์แล้ว
ราคา ถูกครับ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย400 ล้าน ตันเนี่ยนะ ก็เราผลิตได้
ลดใช่
มันก็จะช่วยลดถ้าเราผลิตได้อีกในอ่าวไทยปัจจุบันที่
มันก็จะเติมศักยภาพประเทศเลย
สผ 800 เป็นอีก2เท่า800 ล้านตันในสิ้นปีก็จะเติมถ้าอันนี้เข้ามาได้ก็จะเติม
ครับ
นะเขาบอกว่า
ไหล่ทวีปเนี่ยบริเวณเนี่ยจะเป็นการดึงการลงทุนและพลิกโฉมหน้าประเทศไทยอีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ ต้อง อันนี้ดีกว่า แลนบิดนะ
ใช่
ต้องบอกว่าตอนนี้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลทั้งหมดระหว่างไทยกัมพูชา 27,960 ตารางกิโลเมตร
พื้นที่ขนาดนั้นนะ
ครับ
ธนาคารโลกและ IMF ประเมินไว้นะ
มีน้ำมัน
ครับ
คือเวลามีแก๊สมันจะมีน้ำมันด้วยมีทั้งบ่อแก๊สบ่อน้ำมันเนี่ย 2,000 ล้านบาร์เรลเยอะนะ
นี่ประเมินเมื่อปี 52 ครับ
ครับ
ต่อมามีปริมาณก๊าซธรรมชาติสำรอง
ใน
ที่ตรวจพบนะ อีก 10 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตครับ
ลูกบาศก์ฟุตซึ่งเขาตีเป็นเงินเนี่ยประมาณ5ล้านล้านนะเฉพาะ
นี่เฉพาะก๊าซ
ก๊าซ น้ำมันล่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นขุมทรัพย์ในพื้นที่นี้ ถ้าเจรจากันได้ก็จะเอาผลประโยชน์มาแบ่งกันครับและพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยคุยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหลายรอบนะ
ครับ ครับก็ต้องไปบอกว่าตั้งแต่28
ดูคุณดูนะ
กันยาตั้งแต่รับตำแหน่งไปกัมพูชาประเทศแรก
ประธานอาเซียน
ไปเยือนกัมพูชาพบคุณมาเนสและ
ต่อมา อันนี้พบที่ World Economic Forum ที่สวิส
ครับ
17 มกรา
แล้วไปเตะฟุตบอลกัน
นี่กระชับมิตรกับนายทหารเพื่อพูดคุยเรื่องนี้ กับทีมเนี่ยต่อมามีการเรียกประธาน PTT
ประธานปตท.ว่าที่
และ ว่าที่ CEO คนใหม่ไปคุยกันเรื่องนี้
CEO ครับ
ดูที่หลังจากนั้นจึงต้อนรับ
คุณมาเนส
ฮุนมาเน็ตและนายกรัฐมนตรีก็บอกชัดว่าเราได้มีการคุยกัน
ครับ
ในเรื่องของการทำอย่างไรที่จะดึงพื้นที่เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ครับ
คุณเศรษฐาก็ต้องกระชับความสัมพันธ์ล่ะเขาปลื้มปราบปลื้มนะ
ครับ
ที่ได้มีความกระชับความสัมพันธ์เราดีระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งเขาต้องกระชับให้แน่นแฟ้นเพราะการเจรจานี้ถ้าสัมพันธ์ไม่แน่นแฟ้นเจรจายาก
ครับ นายกส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้ว่าการพูดคุยน่ะคำนึงถึงการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน
ใช่ครับ
เพิ่มปริมาณการค้าและการลงทุนของสองประเทศ
มันต้องทำทุกด้าน
ส่งเสริมความเชื่อมโยงทางคมนาคม
อันนี้พื้นฐานที่จะต้องทำให้ความสัมพันธ์ดีเพื่อเจรจาเรื่องใหญ่
พื้นฐาน ครับ ถูกต้องครับกรณีของการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่จะเอาขุมทรัพย์ใต้ทะเลพี่ช้างว่าเนี่ยขึ้นมาเป็นประโยชน์กับประเทศเนี่ยเจรจากันมาอย่างยาวนานครับ
55 ปี เริ่มมีการตั้งคณะกรรมการเจรจาไหลทวีปตั้งแต่ปี 2512 พี่โออูแวอูแวมากี่ปี
อูแวมา2 ปี
นะฮะแล้ว 2515 เนี่ยก็ประกาศเป็นไหล่ทวีปทำกันมาจนกระทั่งปี
โน่น
2544 ในยุครัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรนี่แหละ
นี่แหละครับ มีการลงนามร่วมกันระหว่างสองประเทศเขาเรียกว่า MOU
ครับ
44 ครับ
ที่จะแบ่งปันเรื่องการแบ่งปันแบ่งเจรจาสองกลุ่มพื้นที่
สองอย่างที่จะเจรจาหนึ่งพื้นที่พรมแดน อันนี้
แยกกันเลย
แยกกันเลยสองพื้นที่พัฒนาแหล่งปิโตรเลียมใต้ทะเลร่วมกันนี่คือสัญญาที่สองประเทศทำไว้
แต่เสร็จแล้วจนแล้วจนรอดจนบัดนี้ยังไม่เกิดขึ้น
อย่าง
คราวนี้
ตอนนี้แหละ นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะทำให้ได้
มา ยกประกาศธง
และถ้าทำให้ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นมาครับเราไปดูขุมทรัพย์ทางทะเลครับ
ทำ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติอันนี้อยู่ในกระทรวงพลังงาน
ใช่ บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเราให้สัมปทานขุดเจาะและผลิตก๊าซธรรมชาติในตรงนี้
ครับ ครับ
ให้กับเอกชนไปตั้งแต่ปี 46 มีผู้ได้รับสัมปทาน 4 กลุ่มครับ นะไทยแลนด์บล็อกได้แปลงสัมปทานที่ 5 ที่ 6 British Gas Asia Inc.
ครับ
ได้แปลงสัมปทานที่ 7 8 9 เชฟรอนได้แปลง
เชฟรอน
10 11 13 และ
ครับ
12 บางพื้นที่ปตท.สผ. อินเตอร์เนชั่นแนล สัมปทานในพื้นที่ G9/43 และพื้นที่อีกส่วนหนึ่ง
อันนี้คืออ่าวไทย
ของไทย
ของอ่าวไทย
กัมพูชาให้สัมปทานการขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียมระดับโลกแก่ใครแก่เชฟรอนโททาออย
ครับ
ของฝรั่งเศสครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รีบนะแปลว่าเขาก็ทำ
ใช่
นะฮะ
ในปตท.ในกัมพูชาปตท.ก็เข้าไปร่วมครับ
ครับ ถูกต้อง
เป็นปตท.สผ.ทำสำรวจผลิตปิโตรเลียม
งานเขาเลย
งานก็เลย
นะ
เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย 6,551 ตารางกิโลเมตรนะ
ครับ
ในแปลงนั้นนะที่ปตท.สผ.
ครับ
เข้าไปร่วมลงทุนอ่ะปตท.สผ.ถืออยู่ 30% ไอ้ Resource Fuel เนี่ย
30%
30% SPC Cambodia เนี่ย 30 CE Cambodia อีก
SPC 30
10% นี่เขาร่วมกันแล้วนะพี่ช้าง
10% ใช่
เขาทำงานร่วมกันขุดเจาะแล้วนะ
เพราะว่าเขา ไม่รอ เขาไม่รอเขาก็คือสำรวจก่อน
ครับ
ตอนนี้สำรวจว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหมซึ่งแนวโน้มมีอยู่จริง
ใช่ มีอยู่จริงเพราะเชฟรอนเนี่ยทำการสำรวจเรื่องนี้เชฟรอนได้รับสัญญาสัมปทานจากกัมพูชา
ครับ ครับ
ไปสำรวจขุดเจาะ6หลุมเมื่อปี 48 พบปิโตรเลียม4หลุม
เห็นไหมใน 6หลุมโอ้เยอะนะ
ใน 6 หลุมนะ เยอะนะ เชฟรอนเข้าสำรวจเพิ่มอีก5หลุมเมื่อปี 49 พบอีก3หลุม
แล้วพบอีก3หลุม แปลว่าได้พบ7หลุมแล้ว
และประเมินผล2หลุมเพื่อหาบอกว่าตกลงมีเพิ่มไหม2หลุมยังหาอยู่
ครับ
ปี 50 สำรวจเพื่อประเมินความคุ้มค่า ในการพัฒนาแหล่งก๊าซเชิงพาณิชย์ครับ
คือ สำรวจได้แต่ยังเอาไปผลิตไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน
เป็นพื้นที่ทับซ้อน
ต้องมีการที่ทำร่วมกันเหมือนที่ไทยร่วมกับมาเลเซีย
ถูกต้องครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์เนี่ยพอทำแล้วเนี่ยนะพี่โอตีได้เลยเนื่องจากว่าขนาดเศรษฐกิจของกัมพูชามันเล็กกว่าไทยเยอะ
ครับเพราะฉะนั้นปริมาณ
ไทยได้ประโยชน์มากกว่า
เราสามารถสั่งซื้อได้มากกว่า
ถูกต้อง
เอามาใช้ภายในประเทศเราเนี่ย
ถูกต้องเราใช้มากกว่าเราก็จ่ายเงินมากกว่า
ถูกต้องครับ
เขาก็แบ่งกำไรกันต่อในบริษัทร่วม
ในบริบททางการเมืองมีมิติต่อเรื่องนี้ยังไง
นะ ครับแน่นอนโฆษกรัฐบาลต้องลั่นกองรบสนับสนุนคุณชัยวัชรงค์นะโฆษกรัฐบาลบอกว่าด้านความมั่นคงพลังงานนะทั้งสองฝ่าย
ครับ
ต่างมองว่าสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ยส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านพลังงานทั้งไทยและกัมพูชา
ครับ
พร้อมที่จะกระชับความร่วมมือในด้านความมั่นคงพลังงานมีการตกลงที่จะหารือเพิ่มเติมอันนี้พูดตอนที่คุณมาเนตมานะเพื่อแสวงหาประโยชน์ร่วมกันจากทรัพยากรด้านพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนชัดเจนนะระหว่างสองประเทศหรือ
ตอนที่คุณมาเน็ตมา หรือ
OCA
OCA ก็คือ Overlapping
ครับ
Claim Area เนี่ย OCA เนี่ย สองประเทศต้องหารือกันครับ
ครับ
ในแง่ของอดีตรัฐมนตรีพลังงาน
พี่ชัยนฤทธพันธ์
ที่ไปร่วมเซ็น MOU ตอนนั้นน่ะ บอกว่าร่าง MOU ฉบับใหม่เนี่ยทำไว้แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศล้มไป
ที่กระทรวงเอาขยายความนะกระทรวงต่างประเทศล้มและยืดและในรัฐบาลลุงตู่9 ปีไม่คืบหน้าเพราะกระทรวงต่างประเทศ
ใช่ ใช่
เพราะกระทรวงต่างประเทศคิดเรื่องดินแดนก่อน
เราต้องพิจารณาเราจะมาหามิตินี้อย่างไรแต่ในขณะที่รัฐบาลกำลังเดินหน้าเสียงคัดค้านมันก็ม
มีธรรมดา
ีวุฒิสภาเนี่ยตั้งเรื่องนี้ไว้แล้วว่าจะ
แต่ผมบอกนะ
ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิด
เวลาทำอะไรคัดค้านก็อธิบายให้เขาเข้าใจ ไม่ใช่ไปอะไรนะพอมีคนค้านคนหนึ่งแล้วไม่ทำ
ใช่
อธิบายเขาเข้าใจว่าสุดท้ายสิ่งที่คุณกอบคิดเดิมเนี่ยมันต้องคิดใหม่นะคนที่ค้านในวุฒิสภานี่แหละครับ
ก็ติดเรื่องนี้เคยครับ
คำนวณสิทธิสมาน
บอกว่าปัญหาใหญ่ที่ต้องพิจารณาร่วมกันคือ เส้นแบ่งเขตแดน เพราะตามเนื้อหา MOU 44 เนี่ย มันเป็นเส้นทางของ MOU ที่ทำให้ไทยเนี่ย ถูกฮุบแหล่งพลังงานหรือแหล่งปิโตรเลียมเนี่ย และหลายรัฐบาลเนี่ยก็ระบุว่าพยายามเจรจา และไม่เกี่ยวกับเส้นแบ่งประเทศเอาเจรจาแค่ผลประโยชน์ ที่จะร่วมกันแต่คุณคำนูนบอกว่าเวลาเจรจาเนี่ย
ร่วม
ควรไปเจรจาให้ครอบคลุมทั้งเขตแดน และเจรจาทั้งแหล่งทับซ้อนขุมทรัพย์
คุณคำนูนตอนเราทำ JDA กับมาเลเซียเนี่ย เราพูดเรื่องเขตแดนไหม
เราพูดเรื่องความขัดแย้งแล้วได้ประโยชน์เหรอ เราต้องเอาประโยชน์ร่วมกันก่อน
เราพูด ถูกต้องเพราะว่าถ้าเจรจาเรื่องเขตแดนไม่มีวันจบ เพราะทุกคนก็บอกนี่ของฉันนี่ของฉันแล้วจบไหมไม่จบสุดท้ายเนี่ย
ใช่ ใช่ ไม่จบครับ
ประโยชน์ที่ได้รับของประชาชนทั้งสองประเทศไม่ได้เลย
ปัญหาว่าได้เรื่องขุมทรัพย์ทางทะเลหลังจากนี้ไป มันอยู่เรื่องเดียวครับ รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน และคุณทักษิณชินวัตรที่จะถูกพักโทษ เอาจริงแค่ไหน
เอาจริงสิเพราะฮุนเซนจะบินมาแล้ว
ถ้าเอาจริง แนวโน้มในการลงทุนในพื้นที่ทางทะเลของภาคตะวันออก จะเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไทยครับ นี่คือทั้งหมด จากเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.วันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ